สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมาพบกับเจอีกเช่นเคยที่ CCP Premium Car แห่งนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเจก็อยู่กับนี่เลยนะคะ รถสปอร์ตนะคะ สไตล์คูเป้นะคะ ผสมผสานกับความเป็นซีดานที่แบบว่าล้ำสมัยมาก ๆ เลยนะคะ ก็จะเป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจาก Mercedes-Benz CLA 200 Urban ปี 2018 คันนี้เลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้เขาเป็นโฉม facelift แล้วด้วยนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ อันนี้แอบมากระซิบกันนิดนึงว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก คือรถนะคะปี 2018 นะคะ หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ กับเลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และคราวนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ คันนี้ว่าด้วยความที่เขาเป็น facelift เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกับเจด้านหน้ากันเลยค่ะ อ่ะมาจุดแรกกันเลยนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ คือรุ่นโฉมที่เขาเป็น facelift นะคะท่านผู้ชมต้องบอกว่าไฟหน้าเนี่ยมันมีความคล้ายกับ e-coupe มาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนด้านบนนะคะก็จะมีLED นะคะเป็น Daylight นะคะ ตัดด้านบนน่ะให้ความสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม รวมถึงด้านในจะมีไฟลูกแก้วแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตเลยภายในโคมอะค่ะเขาจะมีตัดโครเมียมตามขอบอยู่ในหลาย ๆ จุดเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะคะท่านผู้ชม แล้วไฟตัวนี้ค่ะเขาเป็น LED High Performance แล้วด้วยนะคะ อันนี้คือ 1 จุดสำหรับรุ่นที่เป็น Facelift นะคะท่านผู้ชม ไล่มาที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นดีไซน์นะคะของ Diamond Grille นะคะ ซึ่งก็จะมีเป็นเม็ดหกเหลี่ยมเล็กๆ ตามจุดของกระจังหน้า อันนี้ก็บ่งบอกถึงความเป็น facelift เช่นกันนะคะ ไล่ไปถึงตรงนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้โลโก้ด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นโลโก้ช่อมะกอกสีดำแบบนี้แล้วนะคะ โลโก้ Mercedes-Benz สวยๆ แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม คือสวยงามจริง ๆนะคะ แล้วถ้าผู้ชมไล่ลงมาถึงด้านล่างสุดนะคะ อันนี้จะในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ สิ่งที่สะดุดตาของโฉม facelift คันนี้เลยคือคิ้วโครเมียมเงาเงาแวบด้านล่างแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม จริงๆเราเห็นไม่บ่อยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ในรุ่นที่เป็น AMG นะคะ แต่คันนี้เป็น CLA 200 Urban นะคะ เขาให้ลิ้นหน้าโครเมียม ยาวจรดด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เส้นสายยาวทั้งเส้นหล่อๆแบบนี้มาเลยนะคะ มันดูมีความล้ำสมัยแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเจพาไปดูถัดไปไล่ไปที่ล้อแม็กกันเลยนะคะท่านผู้ชม ในส่วนของล้อแม็กนะคะ พอเลี้ยวมาปุ๊บสิ่งที่เห็นเลยคือโลโก้มันสวยมากท่านผู้ชมตัวนี้มัน matching มากกับโลโก้ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโลโก้ช่อมะกอกสีดำเดียวกันนะคะ คือมันให้ความ balance แล้วก็ match กันมาแบบนี้เลยนะคะ ลายแม็กเป็น 5 ก้านคู่นะเขาก็จะแอบมี spoke เล็กๆ สีดำที่ตัดอยู่เป็นเส้นเล็กๆ ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญท่านผู้ชมคะคันนี้นะคะได้ยางใหม่นะคะ คือยางตัวนี้ปี 2023 นะคะ เท่ากับท่านผู้ชมรับคันนี้ไปเป็นเจ้าของคือยังใช้ได้อีกนะคะ ไม่ต้องเสียค่าเปลี่ยนยางแล้วนะคะท่านผู้ชม คันนี้ได้ยางปี 23 ไปเลยนะคะแล้วก็มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะท่านผู้ชม โอ้โห พอเดินมาด้านท้ายนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเป็น CLS นะคะ เพราะว่าคันนี้ไฟท้ายนะคะ หรือว่ารูปแบบของด้านท้ายเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความคล้ายคลึงกับ Mercedes-Benz CLS มากเลยนะคะ คือมันให้ความหรูนะคะ มันดูสง่า มันดูสปอร์ต มันดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายเขานะคะก็จะเป็นดีไซน์อบข้างแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเป็นไฟท้าย LED แล้วนะคะ แล้วก็ลวดลายนะคะ อย่างที่เจบอกเลยว่ามันคล้ายกับ CLS มากๆเลยนะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ ไล่ไปเลยท่านผู้ชมเห็นด้านล่างไหมคะ ยังไม่พอค่ะคิ้วโครเมียมตามมาจากด้านหน้าด้วย อันนี้ติดมาให้ในส่วนของตัวกันชนท้าย ด้านข้างเป็นแถบโครเมียมคิ้วเล็กงามๆแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงใส่โครเมียมที่ปลายท่อคู่มาให้ด้วยนะคะ คือให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อย่างที่เจพูดไปตอนต้นคลิปนะคะว่าเขาเป็นลูกครึ่งผสมผสานระหว่างรถสไตล์คูเป้กับซีดานนะคะท่านผู้ชมต้องบอกว่ามันให้ความลงตัวสุดๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมี ติดนะคะเป็นรุ่นนะคะมาให้ด้านหลังด้วยนะคะ กันเข้าใจผิดนะท่านผู้ชม คือรุ่นนี้เป็น CLA 200 นะคะCLA 200 นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในนิดนึงนะคะท่านผู้ชมว่าเอ้ยภายในเขาจุสัมภาระได้เยอะไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าภายในเขาเนี่ยค่อนข้างจะจุมากเลยทีเดียวไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมคะ มันมืดไหมจะมืดไปนิดนึงนะคะ ถ้าเข้าไปใกล้ๆอาจจะเห็นอยู่นะ นอกจากความกว้างนะคะ ที่เขากว้างแล้วท่านผู้ชม ถ้ายังไม่จุใจพอนะคะ เบาะหลังเขาสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะจ๊ะเอ๊ะ <laughs> คือเบาะหลังเขาสามารถพับลงมาแบบนี้ได้เลยทั้งแผงเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าต้องการเก็บสัมภาระที่มากขึ้น ก็สามารถพับเบาะหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ อรรถประโยชน์สุดๆไปเลยนะคะ เล็กแต่ไม่เล็กนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะให้ความเป็นสปอร์ตหรือว่าจะให้ความแบบโอ้โหจุมากๆด้วยนะคะ หรือว่าความหรูหราความไฮโซตัวนี้มาหมดเลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างไหม เดี๋ยวเจ๊พาไปดูภายในกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ แต่ก่อนจะไปด้านในท่านผู้ชมเจ๊แวะทางนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ CLA 200 นะคะ ด้วยความเขาเป็นสปอร์ตนะคะท่านผู้ชมดีไซน์สไตล์สปอร์ตก็ให้เป็นกระจก frameless งามๆแบบนี้มาเลยนะคะอุ้ยต้องบอกว่าคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าได้ขับคันนี้เนาะเวลาเราไปจ่ายค่าทางด่วนเอ่ยนะคะ เปิดกระจกมาฮัลโหลค่ะอย่างนี้นะคะ คือมันดู high มากเลยนะ มันดูแบบ โอ้ยฉันแบบขับเบนซ์ค่ะที่รักแล้วก็เปิดกระจก frameless say hi ค่ะอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊พาไปดูด้านในกันนะคะ ไล่มันเลย เดี๋ยวเจ๊ให้ดูปุ่มด้านนี้ก่อนนะคะ คันนี้นะคะเขาสามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้ถึง 10 ทิศทางนะคะ รวมถึงนะคะสามารถปรับตั้ง Memory Seat ได้ถึง 3 ตำแหน่งกันเลยทีเดียว และ 3 ตำแหน่งเนี่ย2ฝั่งด้วยนะท่านผู้ชมก็คือได้ทั้งฝั่งผู้ขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไล่มาด้านใน เดี๋ยวให้ดูสิ่งแรกอันนี้ไม่ได้โม้นะคะท่านผู้ชม ไมล์สวยๆแบบนี้ รถปี 2018 นะคะ ไมล์เพียง 59,866 กิโลเมตร อันนี้ไล่ทีละตัวหนังสือเลยนะ คือชัดๆนะคะ ไมล์59,000 รถปี 2018 หาไม่ได้อีกแล้วท่านผู้ชมสภาพนี้นะคะ ที่สำคัญเราแน่นอนเลยว่าประวัติดีไม่มีชนเลยนะคะคันนี้นะ ไม่มีชนเลยนะคะ อ่ะรูปแบบของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ต3ก้านนะคะ ยังคงความให้การตัดโครเมียมงดงามแบบนี้มาเลยนะคะท่านผู้ชม ดีไซน์ภายในต้องบอกก่อนว่าหลักๆอ่ะเขาเน้นโครเมียมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ช่องแอร์นะคะท่านผู้ชมเนี่ยเราจะเห็นความที่มันเป็นแบบว่าความคล้ายกับใบพัดเครื่องบินเนาะดีไซน์แบบว่าออกแนวเรโทรผสมผสานกับความล้ำสมัยนะคะ มันได้ feeling มากๆเลยนะคะสำหรับดีไซน์ภายในของ CLA 200 คันนี้นะคะ Paddle Shift มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์คอนะคะ เป็นเกียร์คอนะคะ คือปรับด้านนี้ได้เลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นนะคะ หน้าจอเขาเนี่ยโหประดุจเหมือนเราเอา iPad มาตั้งบนนี้เลยนะคะท่านผู้ชม แล้วจอตัวนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นจอ Entertainment แล้วนะคะ เขายังเป็นจอแสดงผลสามารถปรับตั้งโหมดต่างๆ การขับเคลื่อนของตัวรถนี้นะคะ ผ่านหน้าจอตัวนี้แล้วก็ปุ่มกด iDrive เล็กๆ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นโรเตอร์เล็กๆ แบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะ รุ่นนี้เขาสามารถที่จะปรับตั้งในส่วนของตัว Dynamic Select ได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นโหมดการขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการความเป็น Entertainment สุดๆ เอาใจสาย iOS นะคะ เพราะว่าคันนี้เขามี Apple CarPlay มาให้แล้วด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเจจะให้ดูนิดนึงนะคะ เวลาที่เราปรับตั้งในเรื่องของตัว Dynamic Select นะคะเดี๋ยวเจเปิดให้ดูนะคะ เขาจะมีเป็นโหมด Comfort นะคะ Sport นะคะ Individual นะคะ แล้วก็ Eco นะคะ อันนี้คือสามารถที่จะปรับตั้งได้ตามอัธยาศัยของผู้ขับขี่เลยนะคะ แล้วทุกๆการขับเคลื่อนทุกๆโหมดนะคะ ยังสามารถที่จะไปเลือกได้ด้วยว่าเราจะปรับตั้งเครื่องแบบไหนพวงมาลัยยังไงนะคะ อันนี้เลือกได้เลยอีกเช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ท่านผู้ชมมันน่าใช้มากเลยเจจะบอก เพราะว่าทุกอย่างอ่ะ อันเนี้ยต้องบอกว่ามันล้ำแล้วนะคะ เหมือนอารมณ์ว่าผลิตมาตั้งแต่ปี 18 แต่ว่าใช้ได้ถึงในปัจจุบันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบว่า 2 โซนแล้วนะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับแยกได้ตามอัธยาศัยเช่นกันนะคะท่านผู้ชม ช่องเก็บของต่างๆเอ่ยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอบเป็นช่องเล็กๆนะคะ อาจจะใส่เหรียญใส่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ช่องวางแก้วน้ำนะคะ มีตรงนี้ ช่องใหญ่แล้วก็ยังมีช่องเล็ก ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ จะมีช่องเก็บของเล็กๆตรงนี้รวมถึง จุดที่ชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะ เป็นช่องที่ปล่อยกระแสไฟแบบเป็นช่องUSB 2 ช่องนะคะ ในกล่องนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้โห เงยหน้าขึ้นมานิดนึง ไฟอ่านหนังสือคือน่ารักมากท่านผู้ชมจะเป็นแบบว่าดวงกลมโคมเล็กๆนะคะ คืออารมณ์คล้ายๆแบบ moonlight เลยอ่ะ แบบว่าถ้าในกลางคืนอ่ะ มันคงจะได้ feel แบบความ โรแมนติกมากประมาณนั้นเลย ไปกับแฟนนี่ฟินสุดๆไปเลยนะคะท่านผู้ชมต้องบอกก่อนเลยนะคะอ่ะ ไฟแต่งหน้าอื่นๆมีครบนะคะ กระจกเอ่ยนะคะ คือความสะอาดนะคะ ฟังก์ชันคันนี้มาเต็มไม่ต้องบอกว่ารถ ใช้งานเขาเรียกว่าอะไร รถไมล์ 58,000แท้หรือเปล่าท่านผู้ชม ดูแค่สภาพเบาะนะคะ ดูแค่สภาพเบาะนะคะ สภาพการใช้งานปุ่มเปิ่มต่างๆ ไม่มีสะดุดรอกแต่อย่างใดเลยนะคะ แค่นี้นะคะมันสามารถที่จะ บอกคร่าวๆได้แล้วถึงการใช้งานและการดูแลรักษาเป็นอย่างดีของเจ้าของเก่าเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์นิดหนึ่งเจให้ดูดีไซน์ในส่วนของตัวเบาะนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะเขาเป็นเบาะสีเบจนะคะ เป็นเบาะครีมนะคะ แล้วเขาก็ให้ texture การเย็บตะเข็บสีน้ำตาลเล็กๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม คือมันดู clean อ่ะ มันดูสะอาดตาท่านผู้ชม มันให้ความรู้สึกแบบว่ามันโปร่ง คือมันมี detail หลาย ๆ อย่างของสีภายในตัวรถนะคะ อันนี้เจบอกก่อนเลยว่ามันให้อารมณ์อย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ภายในห้องโดยสาร อย่างเจเนี่ยเวลาเจเข้าไปนั่ง feel แบบว่ารถที่เป็นภายในสีโทนสว่างอะ่ะ เราจะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัด มัน feeling มันสบายอะ่ะท่านผู้ชมมันได้แบบความเป็น luxury นิด ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ารถที่เป็นภายในดำมันก็จะให้ความเป็นสปอร์ตหรือความดุดัน หรือความรู้สึกแบบว่า มันเป็น feel มันให้ feel ความรู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยสำหรับสีภายใน แล้วด้วยคันนี้นะคะ พอเขาเป็นเราเดินออกมาจากข้างนอกเนี่ย มันเป็นภายนอกมันเป็นคูเป้ มันเป็น coupe มันเป็นดูรถมีความสปอร์ต แล้วก็เป็นซีดานเรียบหรู มีความล้ำสมัย แต่พอเราเข้ามานั่งด้านในอ่ะ มันกลับให้ texture ของความเป็น luxury ได้ไงไม่รู้ท่านผู้ชมมันรู้สึกสบายนะคะ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เขาดีไซน์ให้หัวหมอนเนี่ยค่ะ มันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะ คือมันเป็นชิ้นเดียวกันมาแบบนี้นะคะ เหมือนเบาะรถแข่งนะคะ แต่ใครบอกว่าเบาะรถแข่งนั่งไม่สบายนะคะ คันนี้นั่งสบายมากนะคะ ดีไซน์การโอบรับด้านหลังมาอย่างดีรวมถึงมีนี่เลยค่ะ ตัวปีกด้านข้างนะคะ ที่เขาคอยรับสรีระด้านข้างของเราแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเจว่าโอเคอะท่านผู้ชมคือนั่งสบาย ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ในความเร็วสูงนะ เราก็รู้สึกถึงความมั่นคงอะมันได้ความที่แบบว่าเหมือนตัวเราเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวไปกับเบาะแล้วท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเจพาไปดูด้านหลังว่า พอมันเป็น CLA ที่เขาว่าเล็กๆกันด้านหลังอ่ะมันแคบหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมานั่งข้างใน ท่านผู้ชมเจสูง 165 หลาย ๆ ท่านดูคลิปเจรู้อยู่แล้วนะคะ เวลาเจนั่งเบาะหลังทุกครั้งเจจะบอกเลยว่าท่านผู้ชมเจสูง 165 คือเจเป็นผู้หญิงไซส์กลางค่ะ ไม่ใช่ไซส์เล็กหรือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมจะเป็นไซส์กลางๆ แต่ความสูงของเจเนี่ยถ้าในระดับของผู้หญิงอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เจสูง 165 แต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าหลังคาข้างหลังเจนั่งได้นะ ด้านบนนะคะ เหนือศีรษะเจเหลือนะคะ คือไม่ได้ติดนะคะ เข่านะคะ เหลือนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีช่อง ช่องเสียบ 12 โวลต์ด้วยนะคะ เป็น output นะคะท่านผู้ชม คือมันไม่ได้อึดอัดใดๆนะคะท่านผู้ชมนอกจากความที่เขาแบบว่าเป็นสปอร์ตแล้วนะคะ หลายคนที่ชอบรถสปอร์ตแต่ว่าด้วยความที่รถสปอร์ต2ประตูข้างหลังมันจะนั่งไม่ได้ถูกปะ แต่คันนี้มันให้ความรูปทรงที่เป็นสปอร์ตในขณะเดียวกันมันเป็นรถ 5 ที่นั่งท่านผู้ชม มันนั่ง 5 ที่นั่งได้จริงนะ อย่างเนี้ยนั่งได้อีก2อะค่ะ คือถือว่าไม่แคบเลยไม่แคบเลยนะคะอ่ะตัวนี้ยังมีที่วางพักเท้าแขนให้ด้วยนะคะ สบายๆไปเลยนะคะ ถ้าเกิดเรานั่งแค่2คนนะคะแล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม อันนี้ชอบมากโดยส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเจชอบที่วางแก้วน้ำแบบนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่ fix ช่องอ่ะ คือไม่ว่าแก้วคุณจะเล็กแก้วคุณจะใหญ่อ่ะเขารองรับได้หมดเลยท่านผู้ชม แล้วเขาก็จะรัดเป็นอย่างดีนะคะ หมายถึงว่าแก้วขนาดไหนเขาก็จะรัดขนาดไซส์แก้วแบบนั้นนะคะ มันทำให้ แก้วอ่ะมันไม่โยกไปโยกมาไม่โยกไปโยกมาแบบนี้คือ ชอบค่ะ โดยรวมชอบมาก ชอบช่องแบบนี้มาก เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันโดยรวมอ่ะอยากจะพูดคำเดียวว่าน่าใช้มากบอกเลยรีบมาตำนะคะ กับราคาแค่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวไปเปิดราคาด้านหน้าค่ะ แล้วเราก็มาสรุปสเปคเครื่องยนต์คร่าวๆกันนะคะสำหรับ Mercedes-Benz CLA 200 Urban ปี 2018 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,600 ซีซีนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 156 แรงม้านะคะ อัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ราวๆประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถสปอร์ตซีดานเล็กจิ๋วแล้วก็อัตราดีนะคะ รวมถึงประหยัดน้ำมันมากๆทีเดียวเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะท่านผู้ชม ราคาพิเศษตอนนี้นะคะ คลิปนี้เลยนะคะ รีบแคปไว้นะคะ ต้องบอกก่อนรีบแคปไว้นะคะ เราเปิดราคาให้พิเศษสำหรับคลิปนี้ ในราคา 859,000 บาทเท่านั้นค่ะอ่ะฟังไม่ผิดนะคะ อีกรอบนะคะ ราคา 859,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถ เบนซ์สไตล์อีคูปผสมผสานซีดานนะคะ 5 ที่นั่ง 4 ประตูแบบนี้เลยนะคะ สีดำเงาแวบนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ไมล์แท้เพียง 59,000 เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมอ่ะและสำหรับรถคันนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เจอาจจะมาแนะนำแนวทางย่อๆนะคะ ใช้ได้เกือบทุกวัยเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่นะคะ หรือนักศึกษาที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ต้องการรถนะคะ เอาไว้ขับเรียนหนังสือนะคะ เท่ๆปราดเปรียวสักหนึ่งคัน คันนี้ก็จับต้องได้นะคะ เพราะว่าราคางดงาม 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าในส่วนของพนักงานบริษัทที่เพิ่งจบใหม่นะคะ ที่เพิ่งเริ่มงานใหม่นะคะ อยากได้รถเอาไว้ใช้คู่ใจนะคะ ในเวลานี้นะคะ ความปราดเปรียวในการเลี้ยวแซงนะคะ ใช้งานในเมืองอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ความประหยัดความคล่องตัวนะคะ ก็สามารถตอบโจทย์เช่นเดียวกัน และราคาเขาอย่างที่เจแจ้งนะคะแค่ 859,000 บาทเท่านั้น ราคาจับต้องได้ท่านผู้ชม อันนี้นะคะคร่าวๆถ้าจัดไฟแนนซ์ประวัติดีคันนี้สามารถจัดได้เต็มเลยนะคะ สามารถจัดได้เต็มเลยนะคะ ยอดผ่อนคร่าวๆนะคะ อันนี้เจให้คร่าวๆไว้ก่อนอยู่โดยประมาณ 16,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อเดือนนะคะท่านผู้ชม โอ้โห หรือถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่นะหารถให้ผู้ใหญ่ที่บ้านใช้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ เอาจริงๆเจบอกว่าผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะสำหรับคันนี้นะท่านผู้ชม คือไปเรื่อยๆนะคะ น้องได้หมดนะคะ ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะคะ ไปได้หมดเลยนะคะ และสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการซื้อเงินสดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ร้านเราไม่เสียแวตนะคะ ร้านเราไม่เก็บแวตแต่อย่างใดนะคะ ราคา 859 อย่างไรจ่าย 859 แบบนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม และพิเศษกว่าสำหรับคันนี้และคลิปนี้นะคะ จองตอนนี้นะคะเราแถม warranty เครื่องเกียร์แอร์ให้ 2 ปีนะคะผู้ชม รับประกันโดยรวมประมาณ 180 รายการนะคะ ออกไปหายห่วงใช้งานได้ยาวๆนะคะ และโดยสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านใดสนใจต้องการเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถทักเข้ามาหาแอดมินเจได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการ location ก็ขอ location กับน้องแอดมินได้เลย และอย่าลืมที่จะฝากเบอร์โทรติดต่อกลับให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจจะเป็นคนติดต่อกลับไปหาท่านผู้ชมเองนะคะสำหรับถ้าท่านใดสนใจนะคะ แต่วันนี้จะบอกคร่าวๆให้ก่อนพิกัดของร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ อยู่ปากทางเข้าสวนผักนะคะ อันนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าตลาดรถเดอะเบส5นะคะท่านผู้ชม สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมกับเราได้เลยนะคะอ่ะและก็สำหรับวันนี้นะคะ เจก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มาพบกับเจใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย